สวัสดีครับผมมัธคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน OD-1 กันนะ โดยที่ด่านตัวนี้นะครับจะเป็นด่านแรกของอีเวนต์นี้นะ ซึ่งด่านหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อตัวอีเวนต์นี้เนี่ยจะมี mechanic อยู่อย่างหนึ่งเรียกว่าพายุทรายนะครับสังเกตตรงนี้นะว่าจะเห็นมีตัวเป็นคลื่นทรายอยู่นะครับอันนี้คือจะเป็นแนวของพายุทรายนะ ในด่านนี้พายุทรายจะพัดจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วตัวตรงเนี้ยตัว แท่งตรงเนี้ยคือเนินดินนะครับเนินดินเนี่ยสามารถบังพายุทรายได้นะ ทีนี้คำถามคือพายุทรายทำอะไรได้พายุทรายเนี่ยจะทำให้ เอ่อฝั่งเราที่โดนเนี่ย attack ลดลง โดน damage ตลอดเวลาแล้วก็ จะ เวลา redeploy จะช้าลงนะครับ แต่ทีนี้ถ้าศัตรูเป็นฝั่งที่โดนเนี่ยจะทำให้ศัตรูเดินช้าลงนะ นะครับนั่นคือนั่นคือผลของพายุทราย หลักๆเราก็เลยต้องเลือกให้ ตัวเราคือหลักๆเราก็คือต้องเลือกตำแหน่งที่มีพายุทรายอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้ฝั่งเราโดน ความเสียหายแล้วก็ไม่โดนลด attack นะครับ ทีนี้นอกจากเนินทรายเนินดินแล้วเนี่ยมันยังมี item ช่วยในการ เขาเรียกว่า reinforce หรือว่าคือเสริมเสริมเสริมความเสริม เสริมแกร่งให้กับเจ้าเนินดินทำให้มันไม่พังนะนะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านไปดูในด่านแล้วกันน่าจะง่ายกว่า อันนี้เป็นศัตรูนะครับศัตรูก็จะมีเจ้ามอนตัวนี้นะเป็นมอน ระดับล่างๆนะครับของอีเวนต์นี้เรียกว่าผมขอเรียกว่ามันเป็นหมีแล้วกันเหมือนเป็นหมีติดเชื้อส่วนอันนี้คือจะเป็น เอ่อเป็นมอนเป็นมอนตัวลูกนะครับก็คือ เวลามอนในอีเวนต์เนี้ย เวลามอนในในอีเวนต์เนี้ยไอ้พวกตัวพวกเนี้ยเวลามันตายเนี่ย มันจะแตกตัวออกมากลายเป็นพวกตัวลูกตัวเล็กๆพวกนี้นะครับ ซึ่งเจ้าเนี่ยเวลามันตายมันจะแตกมาเป็นตัวเล็กเนี่ยสองตัวเพราะฉะนั้น อีเวนต์นี้ ใช้ตัวที่ มี damage หมู่หรือตีได้หลายๆตัวเนี่ยจะเหมาะสมเป็นอย่างมากนะครับ อย่าง ด่านนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแต่ว่าศัตรูมันจะค่อนข้างเยอะครับเพราะมันแตกตัวมันตัวเล็กได้เยอะเพราะฉะนั้นเอา damage หมู่ไปไม่ว่าจะเป็น เอ่อ กาตีหมู่ snipe หมู่หรือ snipe shotgun หรือ caster ตีหมู่อะไรเงี้ยได้หมดนะครับซึ่งผมก็ไปตามนี้นะก็ด่านไม่ได้ยากมากนะแค่มอนมันเยอะเท่านั้นเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อผมขอเลือกเป็น practice แล้วกันนะไปลุยเลย นี่นะครับสังเกตว่าจะมีพายุทรายใน map นะซึ่งอันนี้พัดจากซ้ายไปขวานะครับเพราะฉะนั้นเนินทรายฝั่งซ้ายเนี่ยจะพังก่อนนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือซ่อมมันแต่ว่าเดี๋ยวเราลงทีมของเราก่อนนะครับ จะได้รับมือได้ก่อนนะ เนี่ย item ซ่อมนะครับก็คือจะมีตัว เอ็น พี ซี มาซ่อมให้เรานะ มันไม่เชิงว่าซ่อมมันเป็นการเสริมความแกร่งนะครับ เป็นการ reinforce นะ นี่ครับ มันก็จะหนาขึ้นนะ แล้วก็จะไม่โดนพายุ ไม่ไม่โดน damage จากพายุทรายแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็คือลงตัวละครไป
かの深き海より参りました。
ช่วยกันสู้นั่นเองนะ เนี่ยสังเกตดูว่าไอ้มอนพวกนี้เวลามันตายเนี่ยมันจะออกมาเป็นตัวเล็กๆนะครับ ซึ่งเจ้าตัวเล็กๆเนี่ยถ้าวิ่งเข้าฐานเราคือเลือดลดด้วยนะ
ここだよ。
เพราะฉะนั้นต้องเอาตัวทำ damage หมู่ทั้งหลายแหล่เนี่ยมาช่วยนะครับ อย่างนี้ผมก็ใช้เป็น Specter นั่นเองนะ หลังจากนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ
ここ
ด้านบนเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ reinforce นะ จริงๆ reinforce ก็ได้แหละ แต่ผมก็ปล่อยๆไปเพราะว่าฝั่งเรามันยืนตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดข้างบนมันพังเนี่ยศัตรูมันก็จะเดินช้าไปด้วยนะ ก็เลยปล่อยให้มันพังไปก็ได้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้นะครับ อ่าตรงนี้ศัตรูเยอะนะ กด skill หน่อยเผื่อหลุดนะครับ
悪くない悲鳴だね。
เนี่ยมันเยอะนะ เยอะมากเลย ศัตรูไม่ได้เก่งนะครับ
ここにい
แต่ว่ามันเยอะนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับด่านแรกนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนัก ก็
迷える魂たちを
ที่เหลืออยู่เยอะนะครับ ยังไงด่านก็ไม่ได้เล่นซ้ำอยู่แล้วนะ เอาตัว
お導きください。
ยืมเพื่อนมาก็ได้นะ หรือว่าเอาไปทั้งทีมเลยก็ได้นะครับ ด่านไม่ได้ยากอะไร แค่ศัตรูมันเยอะเท่านั้นเอง เน้นได้หมู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย